โอ้พี่น้อง ผาดแล้วครับผม ผาดที่หัวตะมาครับ ที่ขี่บ่มาครับผมมึง ปื๊ดห้อยหนูไหม สวรรค์ของหนูชัดๆเลยตัวนี้ กลับเฮาอุ้ยโดนอีกแล้วครับโดนบักใหญ่อีกแล้วโอ้โหบ่ตาย บ่ตายครับผม โอ้โหใส่นี้ ใส่นี้ครับพี่น้อง โอ้โห สุดยอด สุดยอดครับ สวัสดีครับผมพี่น้องครับ เมืองพี่น้อง วันนี้มา พาพี่น้องมาลุยป่าอ้อยครับผม ถือว่าเป็นคลิปแรกของปีเลยล่ะ เมืองครับผม ห้อยหนูกัดอ้อย <laughs> เมืองเนี่ย งามขากเลย หมายเฮา เขาเมาคุณยายครับผมลุยป่าอ้อยมานี่ พาเขาเมาคุณยายมาเที่ยวกัน พี่น้อง เปลี่ยนหมายไม่เปลี่ยนบรรยากาศ หลังจากที่ ใส่แต่น้ำไห้หน้ามาหลายคลิปอ่ะมาลองปลาอ้อยมั้งครับผม ขมอเขาสิได้ผลบ่ ที่ใส่ก็คือ เอาห้ำใส่ก่อนจังซี่ล่ะ ปีนี้ วางสิบ่ได้ดักหนูปลาอ้อยก็ได้ดักคือเก่าครับผม มี เจ้าของปลาอ้อยหมู่กันนี่นะบอกมาดักครับ มีคนมาดักไปแล้วล่ะ พระเจ้าจักได้บ่ได้บ่ได้ถามกันเลยครับ เขาเอาพระเจ้าเอาบ่วง บ่วงมาดัก เขาเอาสูตรเด็ดครับผม ข้าวเม่าคุณยาย เหยื่อในตำนาน กำลังย่างเข้ามาเลยพี่น้อง เจอเลยครับผมหมาย ย่างสวย ผมหาแนวเห็ดหมายก่อนบ่ได้เอาแนวเห็ดหมายมา ใส่บ่หลายดอก ใส่จักสิบหลัง หมายดีแห้งครับผม เออ ทางหนูไหม เบิ้งได้เพียง เบิ้งขี่หนูมากัดอ้อยครับผมพี่น้อง มันหน่อยแต่มือเหืองแล้วนี่ มีแต่ขวยเลย โอ้โอ้โอ้ จังจัง บอกเลยว่าจังแฮก ไม้นี่ เพียงทางมันเลียนไป เดี๋ยวขอใส่ก่อนพี่น้องครับ ใส่ก่อนหมายงามคักหมดนี่ป้าอ้อย โอ้พี่น้อง ผาดแล้วครับผม ผาดที่หัวตะมาครับ ที่ขี่บ่มาครับผมมึง ปื๊ดห้อยหนูไหม สวรรค์ของหนูชัดๆเลยตัวนี้ ไอ้เหี้ยมึงเลยเบี่ยงห้อยกัดใหม่ๆ นี่มั้งครับมันขี่กองเรื่อยๆอยู่นี่ อืม มึงครับนี่ งามคักงามแหง โอ้โอ้ เอากลับมาสิบหลังครับผมพี่น้อง เมื่อเราเยื่อกับเมื่อ พลาดแห้งมันนี่ คิดว่าสิหลาย เดี๋ยวจับอยู่แค่สิบหลัง หมายดีครับ คลิปต่อไปต้องใส่ลุ้มไว้อยู่นี่แหละ เมาคุณยายเฮานี่ ใส่หม่องมันโฮมกันอยู่นี่แหละ โอ้โอ้ งามแฮงพี่น้องงามแฮงบอกเลย งามคัก เหยื่อกับเมดครับผม เหยื่อบ่พอ เกี่ยงตับ เหยื่อตะห้ำครับหลังสุดท้าย มึงเอารวด ขมอน้อยๆนึง โอ้โอ้ตาย จะไปที่หา ไม้ได้งามอีกแบบนี้ สัญลักษณ์ไว้กัน โอ้งามแฮงพี่น้องครับ นี่ แมนมดครับ ใช่ละพุ่นหลังหนึ่ง พุ่นหลังหนึ่งอยู่หัน สิบหลังพอดีพี่น้องครับ โอ้โอ้ ว่าอยากพาก งามคักพุ่นหลังหนึ่ง สี่ ห้า ห้าหลัง เบิ่งในเปียงครับ ผมใส่ไว้ ห้าหก ใส่อีกล่ะ โอ้ ไล่เมืองเมืองในแบ่ง ห้อยกัดใหม่ๆแมนหมดเลยเหมือนปลาเลย แล้วก็ปลานี่ หากลับเจ้าของพ่อบ่เนาะบาทนี่ พี่น้อง นี่ครับผม เห็นสัญลักษณ์ไว้ เขาสิบ่หลง นั่นหลังหนึ่ง โอ้โอ้มีแต่ทาง เมืองในแบ่ง มีแต่ทางหนู ขมเอาเขา ที่ได้แผงเรียดวะเนาะ ติดตามกันเมืองครับผม จางแห้งพี่น้องครับบอกเลยไม้นี่ สวย สวยสุดๆ ต้องเห็นสัญลักษณ์ก่อน พูดนะห้อยขวดใหม่ๆ โอ้โห โอ้ ใช่ละ ไม่จำบ่วงว่าได้บาทนี่พี่น้อง ขนาดไส้แค่นี้เลย ไป เจอกันมื้อเช้าครับเฮ็ดไม้บ่วงกัน อันดับแรกคือหาบ่วงก่อน หาบ่วงที่เจ้าของใส่ ให้พ่อกัน <laughs> สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง พาพี่น้องมายาม กับดักหนูคือเก่าแล้วครับผม เป็นการใส่ได้ปลาอ่อยเทื่อแรกของปี ว่าคิดว่าไว้ สิงามปานนี้เต็มเด้ มึงพี่น้องครับมึงมันขวดใหม่ๆเลยนี่ พูดนะมันเอาอ่อยออกมากินนะ โอ้ ไปครับผมลุยลุย ใส่ละเขาป้องเลยล่ะ ต้องมามัวรถ ต้องมาเมืองยามสาวๆครับเมืองหนูป่าอ้อย ไปเห็นห้อยดีไหม อุ้ยหลังแรก โดนเลยครับผมข้าวเม่าคุณยายบักใหญ่ไซส์สวย เป็นไดครับนี่ หลังแรกเลยแค่หลังแรกเลยครับผม พี่น้อง <laughs> มันเป็นหลังแรกที่เขาใส่บ่บ่แมน แหมผมจำบ่ได้พี่น้อง เปี่ยมึงห้อยมันมากัดอ้อย เมืองครับผม นี่ก้านคอแบบนี้ ขนาดสามารถพยากรุณก็ได้ไปนอนโรงพยาบาลครับโอ้ใส่ดีครับหนูป้าอ้อยไหม หมอคุณยายเหรียญแล้วครับ มึงไปซาๆเด้อพี่น้องเด้อ ผมหากลับบ่เห็นครับ จำบ่ได้เลยว่าผมเข่าทางไหนหมู่บ้านนี่ นี่แหละปัญหา เมืองไงเบียง โอ้ยทางดีๆ ทางดีๆทั้งนั้น ห้อยกัดใหม่ๆ ปื๊ดผุนห้อยกัดอ่ะ หมดแรงมันสิเหลืออยู่บ่ มันก็ต้องจัดอีกตัวมึง อ้อยล่มละนาวเลยครับ โอ้ผุนก้าวดักผม อยู่พุ่น มันเข่าทางใดล่ะ นี่เป็นหลังสุดท้าย พี่น้อง สวยๆ โอ้นี่หลังที่สอง นี่สงสัยใส่หลังแรกเลยครับนี่ เฮ้ยหลังที่สองบ่เข่าครับ บ่เข่าบ่เข่า เดี๋ยวมันแรงมาใส่ไหม แต่ว่าเอาออกก่อนไม่เบิ่งหอยมันกินพี่น้อง หนูบ่หลายหนูหลายบ่คักเลยครับนี่ โอ้ย่างไปทางไหนครับ มีแต่จังๆ มึงครับมึงขี่มันพี่น้อง มึง ที่นางกินเต็มอยู่ กลับเฮาอุ้ยโดนอีกแล้วครับโดนบักใหญ่อีกแล้วโอ้โหบ่ตาย บ่ตายครับผม โอ้โหใส่นี้ ใส่นี้ครับพี่น้อง โอ้โห สุดยอด สุดยอดครับ บ่ตายครับพี่น้อง โอ้โห ของหมอคุณยายคือโหดนะ ปื๊ดตัวใหญ่ตัวงามครับพี่น้องครับ เพิ่งสามหลังเลยครับเนี่ย เพิ่งได้แค่สามหลัง สาจักหน่อยเด้อครับผมใส่แค่สิบหลัง มันหาหม่องใส่เจ้าของบ่พอครับ พืดหนูตัวนี้ไหม คนแดงยังคืองามครับ พอดีครับหลังนี่ คือใส่ไว้นี่ก่อนเนาะ ใส่ไว้นี่ก่อนพี่น้อง ใส่ไว้นี่หนึ่งหลัง สองแต้มแล้ว อู้หลังนี่ถือยังนี่ หลังนี้บ่ถือครับ ให้ว่าหลุดเด้อ บ่ตาย อุ้ยบักใหญ่ ใหญ่ครับพี่น้อง เฮ้อ ผมหากลับบ่พ่อ เพิ่งเห็นกลับหาหลังหนึ่ง เฮ็ดสัญลักษณ์ไปอยู่เด้ เอาออกหมดก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวค่อยมาใส่อีก ใส่บ่ยากดอก ใจเย็นๆเด้อพี่น้อง ผมหากลับเจ้าของพ่อพ่อครับ ว่าอย่างไรผมจำบ่ได้ บางทีมันสมควรสิมีสามหลัง โอ้ สุดยอด เอา เดี๋ยวค่อยหา ยามต่อกัน มือไม่เปียง ห้อยมันมากินนะ ห้อยขดขดหูก็เต็มอยู่ มึงไม่เปียงครับ ห้อยใหม่ๆ โอ้ยห้อยกินใหม่ครับ มันต้องเห็นกลับหาหลัง โอ้หลังนี้ดีดบ่ถือ หกหลัง อุ้ยขวยมาพี่น้อง ไง เพี่ยมันขวยมันครับ เออ พูดอ่ะ ห้อยตีนเต็มเลย โอ้ยห้อยตีนแลน แลนคักแลนแน่ โอ้ยหลังนี้ก็ดีดครับมี ที่ว่าดีดบ่ถือเด้อ โอ้นี่ บ่ถือ คือดีดฟ้าวหลายหลังใช่ครับ เดี๋ยวขอนับกลับก่อนพี่น้อง แปด เห็นกลับแปดหลังครับเก้าหลัง เก้าหลังนี้ อีกหลังหนึ่งหาไม่เห็น ต้องย้อนกลับไปหมองเก้า หลังที่เก่า เมื่อเอาโหลดพี่น้องครับห้อย เมื่อเอาโหลดครับผม เออห้อยไหมกัดไหม ทั้งห้อยทั้งขวย ที่จะของแท้เลยครับไม้นี่ ไปครับผมออกไปก่อน ตั้งหลักไม้ก่อน มาใหม่ๆเป็นสี่หรอพี่น้องครับ จำจำไม่ได้ ถึงมันสิหายอยู่แถวนี้แหละนี่ เดี๋ยวผมขอยางหาก่อน อีกหลังเดียว หาหลังเดียวมันถือครับ ย่านมันถือแล้วมันเน่า เมื่อก็โหลดพี่น้อง เมื่อก็โหลดครับผมบักใหญ่ ไป เจอแล้วพี่น้องครับหลังนี้ บ่ดีดครับผม เมืองห้อยมันกินไหมห้อยมันสุกอยู่ไหมครับ แต่ว่ามันคือบ่ดีด กลับบ่ดีแท้ เปิดว่าใส่ไว้ ใส่ไว้หลังเดียว มือแรงลุยอีกครับเอากลับมาเพิ่ม <coughs> เอากลับมาเพิ่มอีกครับผม โอ้โหสุดอีหลีครับหมายนี่หมายย่างสวย เดี๋ยวเราเปลี่ยนเหยื่อไหม ใส่ขีดใต้ ขีดใต้กับน้ำยาปลาพนุ่ม แล้วก็สิใส่เข่าผสมห้ำ เปลี่ยนเหยื่อไหมครับเหยื่อเก่ามันบ่เข่าแท้ เบิ่งผลงานเอารถพี่น้องครับ เบิ่งเอารถครับผม เออ เบิ่งในเปลี่ยนครับตัวงามครับพี่น้องเบิ่งกกหาง หนูป้าอ้อย บ่ต้องห่วงครับความแซ่บทั้งมัน ทั้งมันทั้งอ้วน แซ่บบักคัก ปีนี้บ่ทันกินอยู่ ถือว่าเป็นเที่ยแรกเลยล่ะ ที่ได้มาดักป้าอ้อย เที่ยแรกก็จัดไปสองครับผม ข้าวเม่าคุณยายแผงฤทธิ์ ตัวนี้ก็บ่น้อยเด้อพี่น้องครับตัวเท่าๆรุ่นๆสวยๆเลยล่ะ ก็บักนี้บักใหญ่ยักษ์ครับผม นี่ครับผม สวยๆสวยๆสวยๆ เต็มเต็ม เต็มเต็มขอบคุณหลายๆครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไป เดี๋ยวถ้ามาลุยกันต่อครับหมายนี่แหละพี่น้อง สวัสดีครับผมเก็บก่อน สวยๆสวยๆ โอ้โห ขนฟูดีแท้